เอสพนาดเมเจอร์เอสพนาดนะครับที่เอ่อแครายนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือสามรอบนี้ไม่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่เราไม่หักค่าใช้จ่ายทางโรงภาพยนตร์เองเขาบอกเขาก็ไม่เอาอะไรเลยก็คือให้คนมาดูจะจะรอบนึงจะเก็บได้สักสองสามหมื่นอะไรก็แล้วแต่ ก็คือเก็บเอาตอนนั้นแล้วก็มอบให้กับกระทรวงการต่างประเทศไปเลย
อืม
อ๋อคือรายได้ทั้งหมดจะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
ไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรนะครับสามรอบเนี่ยคือรอบบ่ายเออรอบเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็หกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับแปดสามศูนย์นเนี่ยฮะทั้งสามรอบแล้วก็รอบสุดท้ายก่อนหนังจะฉายเราก็วิธีมอบที่หน้าโรงหนังกันเลยให้กับ
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศหรือตัวแทนที่จะมารับไปนะเอาไปเลยนะครับนี่ก็ถือว่า
อืม
ก็เขาวางกันต่ำขั้นต่ำสุดก็คือวางแล้วคือตั้งใจก็คือหนึ่งแสนบาทที่
ค่ะ
อื
ให้นะฮะ
มน่าจะได้เนาะ
ถ้าได้มากกว่านั้นเราก็ก็ก็มอบให้ไปเลยครับผม
พี่ท็อปจ๋าอย่างนี้มีกล่องรับบริจาคด้านหน้าด้วยไหมพี่
ผมผมไม่แน่ใจว่าจะมีกล่องรับบริจาคถ้าการไปรับบริจาคผมผมเองก็ไม่รู้ว่ารูปแบบมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าใครมาคือต้องการมาชมภาพยนตร์ปัญญาเรนูจริงๆอย่างเงี้ยโอเคอะไรได้ตรงนั้นได้แต่ถ้าคิดว่ามาชมแล้วอยากจะบริจาคเพิ่มอีกอันนั้นก็โอเคมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะศรัทธาจะบริจาคให้เราไหมถ้าบริจาคเราก็จะรับประครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ พี่ท็อปค่ะพี่ท็อปอยากให้พูดถึงหนังเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูมา เนื้อหาของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับเออถ้าหนังพูดถึงหนังนะฮะคนเนี่ยจะจะจะ
ค่ะ
ชอบมากๆนะครับก็คือทางเมเจอร์เองนะทางเมเจอร์เอสพนาดเนี่ย เขาไม่อยากเอาหนังเรื่องนี้ออกออกจากโปรแกรมเขาเลยที่ผมทำทำโปรแกรมพิเศษนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหนังยังไม่ออกจากโรงที่นี่นะฮะเพราะโรงที่นี่บอกว่าเขาจะมีแบบฉายไปจนกว่าจะไม่มีใครดู
ค่ะ
ปกติแล้วทุกวันก็จะมีคนมาดูตลอดนะฮะ
ใช
ก็เลยคิด่ว่าเออผมผมผมอยากจะบอกมาภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกว่าที่เขาพูดกันน่ะ เฮ้ยผมโปรโมทหรือเปล่าจ้างเขาพูดหรือเปล่าเฮ้ยจะให้ไม่ใช่ลงโรงภาพยนตร์เองเขาก็อยากให้หนังดีๆออกออกจากโปรแกรมของเขาไปเพราะหนังแต่ละเรื่องที่เข้ามาก็ออกทยอยออกมาแต่หนังปัญญาเรื่องยังยังคงไว้ที่ที่เอสพนาดเมเจอร์เอสพนาดที่แครายกับที่เฮาส์ที่ อาร์ ซี เอ ก็ยังอยู่นะฮะยังฉายอยู่ หนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ซึ่งเกี่ยวกับชีวิตของของเด็กที่อีสานนะภาคอีสานซึ่ง ซึ่งเขาจะมีกลิ่นอายของเขาการต่อสู้การ เอ่อความเป็นอยู่ของเขานะครับแล้วก็มีการมีน้ำใจให้เขาโดยที่ธรรมชาติหรือว่าสิ่งแวดล้อมไม่ได้ไม่ได้บีบบังคับหรือว่าผู้ใหญ่ต้องบีบบังคับไม่ใช่เขาทำด้วยความจริงใจของเขาเองแล้วมันเป็นเรื่องอะไรที่มันมันมันสอดคล้องกับความตลกความสนุกสนานเฮฮากับกับเด็กอีสานที่เกิดขึ้นมาซึ่งมันเป็นเป็นความรักใสๆเป็นเป็นอะไรที่มันมันบริสุทธิ์จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปดูแล้วจะชอบจะบอกต่อกันให้ไปดูให้ไปดู แต่ทำไมหนัง ไม่ได้เงินเท่าที่ควรเพราะว่าจังหวะมันหลายๆอย่างแล้วหนังประเภทนี้ก็คือ ถ้าไม่บังคับกันไปดูหรือว่าไม่พูดกันจริงๆแล้วไม่มีใครอยากเข้าไปดูหนังประเภทอย่างนี้หรอกครับนะ
ค่ะเอาล่ะ
อืม
แล้วก็เลยอยากจะเลยถ้ามีโอกาสตอนนี้ยิ่งดูหนังด้วยได้ได้ได้กุศลด้วยก็คือรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็มอบให้ไปเลยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเพราะหนังเราเนี่ยไม่ขาดทุนละ นะฮะ
โอ้ดีใจ
ยังไง
อันนี้เป็น
ด้วย
ก็แล้ว
ส่วนที่
พี่
แต่เราไม่ขาดทุนแล้ว
น่ายินดีมากเลยนะครับพี่ท็อปที่แบบว่าหนังคืนทุนแล้วเนาะเพราะว่านี่
ใช่เพราะถนอมไปดูมาแล้วหนัง
ข้างๆของผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เขาดันหนังเรื่องนี้มากเขาบอกหนังดีมากดีมาก
ถนอมชอบมากพี่ท็อป
มาเล่าให้ผมฟังอยู่เสมอเลยนะฮะพี่ท็อป
คุณบอยก็ยังไม่ไปดูใช่ไหมครับ
ผมยังไม่มีโอกาสขอโทษนะครับพี่ผมจะไปดูครับผมต้องหาโอกาสไปดูครับพี่
ต้องบอกพี่ท็อปบางทีลงมันเข้าน้อยไปนิดนึงนะอ๋อ
ใช่เพราะเพราะสังเกตว่าหนังประเภทอย่างเงี้ยโรงจะน้อยรอบจะน้อย
ฮะ
ผิดกับหนังที่ค่ายใหญ่ๆโอ้โหเข้าทีห้าสิบรอบ
อืม
ฮะ
น่ะเสียดายตรง
ทีห้า
แต่ไม่เป็นไร
นี้ค่ะ
สิบโรง
โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะฮะอีกสามรอบที่จะเกิดขึ้นนะฮะที่สำคัญ
ค่ะ ยี่สิบห้านี้
บริจาคช่วยภัยสึนามิด้วยที่ญี่ปุ่น
ยี่สิบห้านี้ครับผม
ค่ะยี่สิบห้านี้ที่เอสพลานาดแครายนะคะยังไงก็เรียนเชิญทุกคนเลย
ครับผม ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากๆนะคะพี่ท็อปค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่
มากครับ
ครับสวัส
ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ดีครับแหมเวลามีนิดน้อยไปนิดนึงนะครับถ้ามีงั้นได้คุยเรื่องราวพี่ท็อปดีๆเยอะเลย
มีคนอยากดูปัญญาเรนูมากแล้วหาโรงลำบากตอนนี้พี่ท็อปทำกิจกรรมดีๆที่คุณจะได้ร่วมทำกุศลด้วยนะคะ
อืม ครับ
ไม่อยากให้พลาดจริงๆอ่ะไปเจอกันนะคะยี่สิบห้านี้ที่เอสพลานาดแครายค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องปัญญาเรนูไปที่เรื่องราวข่าวบันเทิงเริ่มที่นางเอกสาวสวยคนนี้แอฟทักษอรเป็นครั้งแรกนะคะที่เธอเนี่ยโหนสลิงงานอีเวนต์เลย
ครับ เขาออกงานน้อยมากนะงานอีเวนต์คุณ
เขาก็ออกแต่ว่าไอการโหนสลิงเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นบทบาทนี้ของแอฟสักเท่าไหร่ก็ไปงานเปิดตัวห้างย่านรามอินทราก็สวยแบบโหมันเป็นนางฟ้าเลยค่ะลอยอยู่บนฟ้าแต่ว่า หนุ่มสงกรานต์เนี่ยจะห่วงแฟนสาวหรือเปล่าแล้วก็ครั้งแรกของคุณแอฟ
โอ้ติดติด
ที่ขึ้นไปลอยอยู่อย่างนั้นเนี่ย โหมัน control ลำบากนะคุณ
มัน control ลำบากใช่คุณ
อ๋อ
ลูกโป่งเยอะมาก
แต่สวยอ่า
ดูดิโอ้โห
แอฟจะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีค่ะขึ้นขึ้นลองซ้อมรอบแรกก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยแต่พอขึ้นรอบที่สองแล้วก็สนุกแล้ว
ได้ได้บอกคุณสงกรานต์ไหมคะว่าวันนี้จะมีช็อตแบบว่าตื่นเต้นเออขึ้นสลิงอะไรเงี้ย
เต้น ก็บอกค่ะก็บอกแต่ว่าการก็รู้จักกันกับที่นี่เหมือนกันก็เลยโอ
โอเคใช่ไหมคะ
ก็เป็นห่วงเหมือนกันค่ะ
เขาบอกไม่อยากให้เสี่ยงอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาบอกไหมเขาบอกว่ายังไงบ้างไม่ละค่ะเขาก็แบบไหวแน่นะคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่บอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอพี่ๆเขามาซ้อมก่อนซ้อมแล้วก็สนุกดีก็เลยโอเคค่ะ
ขอไปอินเดียเนปาลใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะใช่ ดีมากๆเลยค่ะก็ได้มีโอกาสไปทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิตรงสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าค่ะก็คือเรื่องของเรื่องประเด็นเนี่ยคือไปเพื่อจะกลับมาบอกบุญ อยากจะให้ทุกคนมาร่วมบริจาคกันเพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าณลุมพินีสถานค่ะตอนนี้มีอยู่สามช่องทางนะคะคือโอนเงินนะคะเข้าบัญชีผ่านทางได้สี่ธนาคารธนาคารกสิกรธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ แล้วก็มีทางผ่าน ทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะที่เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา แล้วก็ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ
อืม
เติมใจเธอไม่เคยพอ
ฉันให้ฟังแอปไม่ให้ฟังพี่กบอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ เสียงดังมากเลยข้างหลังอะ
เอาก็เป็นธรรมดากับงานอีเวนต์แหละ
เออ เออ
คุณรู้ไหมว่าบ้านเมืองเราที่มันพัฒนาเจริญเจริญขนาดนี้เนี่ยเพราะอะไร
เพราะอะไรคุณ
ก็เพราะว่าคนไทยมีหน้าที่ต้องเสียภาษียังไงล่ะ
นี่แหละผมจะต้องเสียภาษีนี่เดือนอะไรมีนา
มีนะอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ
ถึงเวลาจะต้องยื่นแล้วครับผม
ใช่ค่ะการเสียภาษีก็เป็นหน้าที่ของพลเมืองดีนะคะการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีที่ทำดีเพื่อแผ่นดินถูกต้องภูมิใจให้ชาติเป็นหน้าที่ของคุณนะคะ
ครับ ภูมิใจ อืม
สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้อย่าพลาดละกัน
ไปมายังคุณเมื่อวาน
ยัง
บอกว่าจะไป
เฮ้ยแต่ฉันวางแผนของฉันไว้แล้ว
เดี๋ยวนี้เขายื่นผ่านอินเทอร์เน็ตได้
ฉันไม่รู้เรื่อง
มันสะดวกมากคุณแต่ผมไม่ได้ทำเองเลยให้แม่ทำให้
นั่นไง
ทำเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไปที่นี่ก็ได้กรมสรรพากรเขามีคนช่วย
เออจริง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 เอาละครับช่วงหน้านะครับแล้วยังมีข่าวดีๆมารออยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เอออย่าลืมนะคะเอาล่ะ